หลวงตาแจกนมนะครับ
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับที่ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ วันนี้ก็ 9:02 น.นะครับ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นรถหกล้อนะครับพี่นะ ไม่ต้องเริ่มที่มารอรับนะครับ สามารถแบ่งกลับบ้านได้นะครับจะถวายหลวงตาเท่าไหร่ก็ขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะครับสำหรับน้ำนะ หลวงตาเคาะให้แล้วนะ น้ำขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะ มีรถหกล้ออยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวรอขึ้นรถหกล้อนะสำหรับน้ำอ่ะ หลวงตาแจกนมนะครับให้กับเด็กๆนะ หลวงตาให้ทาน ของตกเบา น้องอะไรตกรถข้างหน้า อะไรตก
นี่ไงพวงมาลัยนี่ไง
เดี๋ยวรอขึ้นหกล้อนะครับ แบ่งกลับไปได้เลยกี่ขวดก็ได้นะถวายหลวงตาเท่าไหร่รอขึ้นหกล้อด้านหลังนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นหกล้อด้านหลังนะพี่นะ น้ำรอขึ้นหกล้อด้านหลังนะแบ่งกลับไปเท่าไหร่ก็ได้เลยพี่แบ่งไปเลย นะเป็นน้ำมงคลนะพี่นะแบ่งเท่าไหร่ก็แบ่งไปเลยนะครับพี่นะ แบ่งกลับไปได้เลยครับรถล่างนะครับ แบ่งไปได้เลยนะครับหลวงตาอนุญาตนะพี่นะ สามารถแบ่งกลับไปได้เลยเป็นน้ำมงคลนะ น้ำมารถหกล้อด้านหลังนะครับ แบ่งมาได้เลยพี่เดี๋ยวรอรถหกล้อด้านหลังนะตามมารับน้ำนะครับ ครับเราขึ้น6 ล้อด้านหลังนะครับ ที่ระวังรถนะรถมาอย่าเพิ่งออก ออกได้พี่ น้ำรอขึ้น6 ล้อด้านหลังนะครับสามารถแบ่งกลับไปได้เลยนะครับรอน้ำมงคลนะ หลวงตาจะต้องให้แล้วนะเป็นน้ำมงคลนะ รอขึ้น6 ล้อสักครู่นะ6 ล้อตามท้ายอยู่นะครับ น้ำเราสักครู่นะครับเราขึ้น6 ล้อด้านหลังสักครู่นะสำหรับน้ำนะครับมี6 ล้อเก็บอยู่ด้านหลังนะ สามารถแบ่งกลับบ้านไปได้เลยนะครับ แบ่งกลับบ้านได้เลยนะเป็นน้ำมงคลนะครับ ครับเราขึ้น6 ล้อแล้วครับ6 ล้ออยู่ด้านหลังนะ หลวงตาแจกนมนะ งานนะครับ น้ำมีรถ6 ล้ออยู่ด้านหลังนะคอยเก็บอยู่นะครับ
จ้า มีกับพระไปถวายหลวงตาที่ สำนักสงฆ์นะจ้า ลูกชายค่ะ
น้ำเรารถ6 ล้อด้านหลังนะพี่นะ
ลุงจำหนูได้เปล่า
แบ่งไปเลยพี่กี่ขวดก็ได้นะแบ่งไปเลย
อ่ะ บายพี่สวัสดีครับ
เป็นน้ำมงคลนะหลวงตาเคาะแล้ว
ครับสวัสดีครับผม <laughs>
พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งขึ้นรถตู้ได้เลยนะครับส่วนนมเดี๋ยวรอรถหกล้อนะครับ หกล้ออยู่ด้านหลังนะ น้ำเดี๋ยวรอหกล้อนะครับหกล้อด้านหลังนะครับเดี๋ยวรอรบกวนส่งน้ำขึ้นรถหกล้อหน่อยนะ น้ำรอขึ้นรถหกล้ออยู่ด้านหลังนะครับ ช่วยส่งขึ้นรถหกล้อหน่อยนะครับ แบ่งกลับไปได้เลยนะพี่แบ่งกลับไปได้เลยไปทานได้เลยมันเป็นน้ำ
วันนี้นะครับช่วงเช้า หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงบริษัท CPF นะครับ CPF นะครับมาถึงหน้า
แบ่งกลับไปได้เลย
บริษัท CPF นะครับ โรงงานผลิตอาหารสัตว์ราชบุรีนะครับ
น้ำตาลให้นะ น้ำเดี๋ยวเราขึ้นหกล้อนะครับพี่
ประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องปัจจัยนะยังมีซ่อนอยู่ใน พวงมาลัยอยู่นะ
น้ำเดี๋ยวรอขึ้นรถหกล้อนะพี่นะหกล้ออยู่ท้ายสุดนะเราสักครู่นะครับ รบกวนส่งขึ้นรถหกล้อคันสุดท้ายด้วยนะครับ หกล้ออยู่ทางท้ายสุดนะเดี๋ยวหกล้อมารบกวนส่งขึ้นรถให้หน่อยนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ